เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอเมนูเพอร์ซิมมอน เอบิโรลค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นแรกเราจะผสมตัวไส้กันก่อนค่ะ เริ่มจากใส่กุ้งสับ ตามด้วยน้ำตาลทราย สามเกลอ น้ำมันงา และเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยเนื้อลูกพลับหั่นเต๋า ผสมจนเข้ากันดี จากนั้นนำไปห่อกันค่ะ การห่อเราจะใส่ไส้ลงไป แล้วห่อให้เป็นแท่งยาวๆประมาณนี้ ห่อให้ครบทั้งหมด แล้วนำไปทอดจนสีเหลืองทอง เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ